สวัสดีครับนี่คือวัดหน้าพระเมรุนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ อันนี้รอบนอกนะครับ รอบนอก ข้างในปิดแล้วครับ วันนี้มาถึงวัด5 โมงแล้วครับ ปิดแล้วครับ อันนี้มาชมบรรยากาศนะครับ วัดหน้าพระเมรุราชิการามนะครับ อันนี้ทางไปไหว้หลวงพ่อขาวนะครับ อายุ517 ปีนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เมื่อสมัยประมาณทัก300 กว่าปีที่แล้วนะครับ สมัยยุค พระนารายณ์มหาราชนะครับ
นี่ไงประวัติ
หลวงพ่อขาว เมื่อคนสมัยก่อนนั้นนะ เขาเรียกกันว่าหลวงพ่อสมหวัง เมื่อ300 กว่าปีที่แล้วทำไมผมถึงทราบนะครับ ที่ผมทราบมันมีนัยยะนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง เมื่อสมัย300 กว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับ คือผู้คนเนี่ยแถวนี้เขาจะมากราบขอพรหลวงพ่อพระขาวกัน หรือหลวงพ่อขาวในยุคปัจจุบันนะครับ แล้วคราวนี้มาขออะไรก็สมหวังดังปรารถนาทุกๆคนที่ขอไม่ว่าจะขอเรื่องอะไรก็สมหวังปรารถนา
ปิดแล้ว
แล้วผู้คนในยุคนั้นยุคเมื่อ300 กว่าปีที่แล้ว เขาก็เลยเรียกหลวงพ่อ ขาวในสมัยปัจจุบันนี้ว่าหลวงพ่อสมหวัง ผมก็ เลยเรียกชื่อหลวงพ่อสมหวังในความ รู้สึกผมตามที่ผมได้ทราบข้อมูลมา จากคนใน เมืองยุคนั้นนะครับเขาเล่าให้ผมฟัง ทุกคนจะสงสัยว่าอ้าวทำไมเธอรู้ได้ยังไงอ้าวเธอติดต่อกันยังไง อันนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตเขาดูก่อนนะครับ ว่า จะให้เล่าให้ฟังหรือเปล่านะครับ มันเรื่องราวมันยาวมากครับ นี่ครับทางขึ้นบันได นี่
แต่ตอนนี้โบสถ์ปิดเลย
ตอนนี้โบสถ์ปิดแล้วมาถึง5 โมงแล้ว
ล็อกกุญแจแล้ว
จ้า นี่ไงเราก็ไหว้ตรงนี้ไง นี่ไงหลวงพ่อ นี่โบสถ์ นี่ครับ ท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ ใครอยากมีทรัพย์มากๆก็บูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับ โน่หลวงพ่อขาวนะครับอยู่ข้างในนะครับนั่นหลวงพ่อขาว จะส่งให้ดูครับแน่ ตอนนี้เขาปิดไฟแล้วครับ นี่หลวงพ่อขาวในยุคปัจจุบันนะครับ ถ้ายุคมา300 กว่าปีเรียกว่าหลวงพ่อขาวนะครับหลวงพ่อสมหวังนะครับ วันนี้ผมพามากราบขอพรนะครับ ขอให้แฟนเพจทุกๆท่านนะครับ ขอให้จงสมหวังสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆคนนะครับ เดี๋ยวผมจะมา ไลฟ์ใหม่นะครับ ในช่วงตอนนี้เขายังไม่ปิด ตอนนี้ผมจะพาชม บรรยากาศรอบๆนอกก่อนนะครับ นี่เจดีย์เก่าเจดีย์เก่า นี่ตัวต้นโพนะครับ ต้นโพต้นนี้นะครับ ต้นโพนี้ได้โอบเจดีย์ไว้นะครับ เจดีย์ก็เลย ยังโยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ ปูเวศนะครับ นี่ปูเวศเขียว นี่องค์หลวงพ่อนะครับ ผมก็บรรยายไม่ค่อยเก่งนะครับ ผมก็ไม่ได้ศึกษาเก็บความรู้ไว้ด้วยนะครับ ผมก็ <laughs> เดี๋ยวรอบๆคลิปต่อๆไปผมก็จะบรรยายให้ดีที่สุดเลยนะครับ เท่าที่ทำได้นะครับอันนี้องค์ท้าวมหาพรหมนะครับ
นี่สวยมากตรง
เทพเจ้าผู้สร้างนะครับ และที่สำคัญนะครับ คนที่ไม่มีสาระอะไรเลยนะครับ ผมจะพาทุกคนมาดู นี่ครับ ต้นสาระนะครับ แต่คนละละนะครับ นี่ครับ ต้นสาระนะครับ แต่สำหรับผมผมจะไปปลูกไว้นะครับผมเป็นคนไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวผมจะไปปลูกต้นสาระที่บ้านนะครับ นี่ท้าวมหาพรหมนะครับ หรือพรหมวิหารสี่นะครับ เมตตากรุณาเมตตาอุเบกขานะครับ เดี๋ยวผมก็จะบรรยายเท่าที่ตรงนี้นะครับ องค์ท้าวมหาพรหมนะครับ สาธุสาธุสาธุ